วันนี้เรามาทำพริกแกงไข่ดาวใส่ถั่วฝักยาวกันจ้า เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป ผัดพริกแกงให้หอม ให้กลิ่นแบบฉุนแบบฉุนแบบจามออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วกิ๊บก็จะเติมน้ำปลา ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเป็นไข่ดาวเนาะ เราก็เลยจะปรุงให้อร่อยเลย กิ๊บแอบใส่หมูบดที่เหลือในตู้เย็นไปนิดนึงด้วย แล้วก็ผัดต่อค่ะ เสร็จแล้วกิ๊บก็จะใส่ถั่วฝักยาวเลย ที่บ้านชอบกินถั่วฝักยาวสุกนะคะ แต่มันก็ยังจะกรอบๆนิดนึง พากไปก็กลืนน้ำลายไป กิ๊บก็จะเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงค่ะ จริงๆก็เติมตามที่เราชอบได้เลยนะคะ หรือเราก็สามารถปรุงรสที่เราชอบได้เลย กิ๊บก็จะชิมก่อน พออร่อยแล้วกิ๊บก็จะใส่ไข่ดาวลงไปค่ะ อุ๊ย ไข่ดาวน่ากิน ผัดต่อไป แล้วก็ใส่ใบโหระพา แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใครไม่ชอบก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ กิ๊บก็จะผัดต่อไปที่บ้านชอบแห้งๆค่ะ ชอบน้ำขลุกขลิกนิดนึง กับข้าวที่เรากินเองเราก็สามารถทำตามที่เราชอบได้เลย อุ๊ย น่ากิน จะบอกว่าเมนูนี้ก็คือข้าวหมดหม้อนะคะ